คุณเคยจินตนาการไหม ถ้าวันหนึ่งเรามียานอวกาศที่เร็วที่สุดในจักรวาล เราเร่งเครื่องเต็มกำลัง แล้วพุ่งตามแสงไฟหน้าของยาน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราวิ่งทันแสงจริง ๆ เวลาจะหยุดเดินหรือเปล่า หรือโลกทั้งใบจะเหมือนหยุดนิ่งต่อหน้าเรา แสงคือสิ่งที่เร็วที่สุดที่เรารู้จัก มันเดินทางด้วยความเร็วเกือบ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ภายในหนึ่งวินาที แสงสามารถวิ่งรอบโลกได้ถึง เจ็ด รอบครึ่ง ในขณะที่จรวดที่เร็วที่สุดของมนุษย์ ใช้เวลาเกือบ เจ็ด เดือนถึงจะถึงดาวอังคาร แต่สำหรับแสงใช้เวลาแค่ไม่ถึง สี่ นาทีเท่านั้นเอง คำถามคือ ทำไมเราถึงไม่มีวันเร่งยานของเราให้ไล่ตามแสงได้ทัน จักรวาลเหมือนตั้งขีดจำกัดความเร็วเอาไว้ ว่าตรงนี้คือเส้นที่ใครก็ห้ามข้าม ยิ่งคุณเร่งเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของคุณก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ และต้องใช้พลังงานมากขึ้นมหาศาล จนกระทั่งถ้าคุณอยากแตะความเร็วแสงจริงๆ คุณต้องใช้พลังงานไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทำไมธรรมชาติถึงกำหนดให้แสงคือสิ่งที่เร็วที่สุด มนุษย์จะไม่มีวันหาทางลัด อย่างเช่นการบิดงออวกาศ หรือเปิดประตูมิติเพื่อแซงขีดจำกัดนี้ได้เลยหรอ ทั้งหมดนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันในคลิปนี้
แสงไม่ใช่แค่เร็วที่สุด แต่ยังเป็นกฎตายตัวของจักรวาลที่ไม่มีใครข้ามได้ ทั้งหมดนี้อธิบายด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ซึ่งบอกเราว่า ความเร็วแสงในสุญญากาศจะคงที่เสมอ ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนก็ตาม ลองนึกภาพนะคะ สมมุติว่าคุณนั่งอยู่บนรถไฟที่วิ่งเร็วมหาศาล แล้วคุณยิงลำแสงไฟฉายออกไป สำหรับคุณ แสงก็ยังคงวิ่งออกไปด้วยความเร็วเท่าเดิม และสำหรับคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน ก็มองเห็นแสงวิ่งออกไปด้วยความเร็วเท่ากันเป๊ะ ไม่มีใครเห็นมันช้าลงเลยแม้แต่น้อย นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แสงกลายเป็นค่าคงที่ที่ทุกคนเห็นตรงกันหมด แต่สิ่งที่แปลกยิ่งกว่าคือ ถ้าเราเร่งความเร็วของเราเองให้เข้าใกล้ความเร็วแสงจริง ๆ กฎฟิสิกส์จะเริ่มทำงานในแบบที่ต่างไปจากที่เราคุ้นเคย เวลาในมุมมองของเราจะช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่อยู่นิ่ง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Time Dilation ตัวอย่างเช่น ถ้ามียานอวกาศบินด้วยความเร็วใกล้แสงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณเดินทางไปกลับเพียงไม่กี่ปี สำหรับคุณมันอาจจะผ่านไปไม่นาน แต่สำหรับคนที่อยู่บนโลกอาจผ่านไปแล้วหลายสิบ หรือแม้แต่หลายร้อยปี นี่แหละคือการเดินทางข้ามเวลา ทางเดียวที่ฟิสิกส์บอกว่าทำได้จริง และไม่ใช่แค่เวลาเท่านั้น ระยะทางเองก็จะหดสั้นลงในสายตาของผู้ที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า lens contraction เส้นทางที่เคยดูเหมือนไกลโพ้นสำหรับคนที่อยู่บนโลก อาจกลายเป็นเส้นทางที่สั้นลงมากๆสำหรับนักบินที่อยู่บนยานใกล้แสง ทั้งหมดนี้กำลังบอกเราว่า การไล่ตามแสงไม่ใช่แค่เรื่องของเรายังไม่เร็วพอ แต่เป็นเรื่องที่กฎของจักรวาลได้กำหนดเอาไว้ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีสิ่งใดที่มีมวลจะวิ่งตามทัน หรือข้ามเส้นความเร็วแสงนี้ไปได้เลย
เมื่อเราเริ่มเข้าใกล้ความเร็วแสง โลกที่เรารู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ปรากฏการณ์ประหลาดตามทฤษฎีสัมพัทธภาพจะเกิดขึ้น และมันทำให้เราเหมือนก้าวเข้าไปสู่จักรวาลอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ อย่างแรกคือ การยืดหยุ่นของเวลาหรือ Time Dilation เมื่อคุณเคลื่อนที่เร็วขึ้น เวลาของคุณจะช้าลงเมื่อเทียบกับคนนอก เช่น ถ้ายานอวกาศของคุณวิ่งด้วยความเร็ว เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง แล้วคุณเดินทางไปเพียง ห้า ปีในมุมมองของคุณ แต่สำหรับคนบนโลกอาจผ่านไปเป็นร้อยปีแล้ว นั่นหมายความว่าคุณแทบจะกลายเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่เคลื่อนตัวเข้าสู่อนาคต อย่างที่สองคือการหดตัวของระยะทางหรือ Length Contraction ถ้าคุณกำลังจะเดินทางไปยังดาวที่อยู่ห่างออกไป สิบ ปีแสง สำหรับคนบนโลกมันคือระยะทางไกลสุดๆ ที่ต้องใช้เวลาหลายสิบปี แต่สำหรับคุณที่อยู่บนยานใกล้ความเร็วแสง ระยะทางนั้นจะหดสั้นลง ราวกับจักรวาลกำลังบีบทางให้สั้นลง คุณจึงไปถึงได้เร็วกว่าที่คนบนโลกคิดไว้ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือ พลังงานกับมวลจะเปลี่ยนแปลงไป ยิ่งคุณเร่งเข้าใกล้ความเร็วแสงมากขึ้น มวลเชิงสัมพัทธภาพของคุณก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ จนหนักเกินไปสำหรับจักรวาลที่จะผลักให้เร็วขึ้นอีก และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมไม่มีวัตถุที่มีมวลใดๆ จะเร่งให้ถึงความเร็วแสงได้ ทั้งหมดนี้บอกเราว่า การเดินทางเข้าใกล้ความเร็วแสงไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือการก้าวเข้าสู่โลกของสัมพัทธภาพ ที่เวลา ระยะทาง และพลังงานจะไม่ทำงานแบบที่เราเคยเข้าใจอีกต่อไป
เมื่อรู้แล้วว่ามนุษย์ไม่มีวันเร่งความเร็วให้ทันแสงได้ คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะหาทางลัดได้ไหม มีวิธีใดที่พาเราไปไกลๆได้ โดยไม่ต้องฝืนกฎความเร็วแสงโดยตรง แนวคิดแรกคือทาคีออน อนุภาคสมมุติที่นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่ามันอาจวิ่งได้เร็วกว่าความเร็วแสง แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่ามันมีอยู่จริง ทาคีออนเลยยังเป็นแค่ไอเดียในสมการ ไม่ใช่ความจริงที่เราจับต้องได้ อีกแนวคิดที่เป็นที่พูดถึงบ่อยคือ wormhole หรือรูหนอน ซึ่งเปรียบเหมือนอุโมงค์ลัดที่เชื่อมจุดสองจุดของอวกาศเข้าด้วยกัน ถ้าเราสามารถสร้างหรือควบคุมมันได้ เราอาจเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไกลโพ้นได้แทบจะทันที โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แต่ปัญหาคือ รูหนอนที่ทฤษฎีคาดไว้ มักจะไม่เสถียรและปิดตัวเองเร็วกว่าที่เราจะใช้งานได้
และอีกหนึ่งไอเดียสุดล้ำที่มาจากฟิสิกส์ทฤษฎีก็คือ Warp Drive หรือ Alcubierre Drive ซึ่งไม่ได้ทำให้ยานเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงตรงๆ แต่เป็นการบิดงออวกาศให้ยานเหมือนนั่งอยู่ในฟองสบู่ ที่อวกาศด้านหน้าโดนบีบให้สั้นลง และอวกาศด้านหลังถูกขยายออกทำให้ยานดูเหมือนเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วแสง ทั้งที่จริงๆ แล้ว ยานไม่ได้ฝ่ากฎแสงเลย แต่ใช้การโกงระยะทางแทน ถึงตอนนี้ทั้งหมดก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นมากกว่าเทคโนโลยีจริง ๆ แต่ก็ทำให้เราเห็นว่า มนุษย์ยังไม่หยุดฝันที่จะหาทางไปไกลกว่าเดิมเสมอ และบางทีการเดินทางข้ามจักรวาลอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันตลอดไปก็ได้
สุดท้ายแล้ว ความเร็วแสงไม่ใช่แค่ค่าตัวเลขธรรมดา แต่มันคือเส้นขอบจักรวาลที่กำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเอาไว้ เราได้เรียนรู้ว่าการไล่ตามแสงไม่ใช่เพราะเราแค่ยังไม่พอแรง แต่เพราะกฎฟิสิกส์บอกชัดเจนว่า ไม่มีสิ่งใดที่มีมวลจะไปถึงหรือเร็วกว่ามันได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ยิ่งเราเข้าใกล้ความเร็วแสงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเห็นจักรวาลทำงานแปลกประหลาดมากขึ้น เวลาเดินช้าลง ระยะทางหดสั้นลง และพลังงานที่ต้องใช้ก็พุ่งสูงขึ้น จนแทบจะไม่มีวันไปถึงเส้นนั้นได้เลย สิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์เริ่มตั้งคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของกาลเวลาและอวกาศ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็ไม่เคยหยุดความฝันของเรา จากทาคีออน รูหนอน ไปจนถึงวาร์ปไดรฟ์นักวิทยาศาสตร์และนักวิจินตนาการยังคงค้นหาความเป็นไปได้เสมอ เพราะบางทีคำตอบของการเดินทางไกลเกินแสง อาจไม่ได้อยู่ที่การเร่งความเร็ว แต่การมองจักรวาลด้วยวิธีคิดใหม่ทั้งหมด และคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ถ้าวันหนึ่ง มนุษย์ค้นพบวิธีเดินทางได้เร็วกว่าความเร็วแสงจริง ๆ คุณคิดว่าโลกใบนี้หรือแม้แต่จักรวาลของเราจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะครั้งหน้าเราจะพาคุณไปสำรวจอีกคำถามลึกลับของจักรวาล ที่อาจทำให้คุณมองโลกและแสงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป